สวัสดีนะครับทุกคนอยู่กันกับ Roblox นะครับ แล้วก็อยู่ใน map Roller Race นะครับ เรามาดูว่า map นี้มันให้ทำอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเราจะต้องทำยังไงก่อน โอเค เราจะต้องไปตามลูกศร ก็คือให้เรามาฝึกที่อันนี้ โอ้กดทีน โอเค มันก็จะบวกไปทีละหนึ่งใช่ไหม บวกไป บวกไป โอเค ถ้าเสร็จแล้ว เสร็จแล้วให้ไปไหนต่อ ให้มาวิ่งตรงนี้เหรอ โอเค ให้มาวิ่ง เราจะได้หนึ่งวินไหมอะ ได้หนึ่งวิน กลับมาฟักไข่ ได้ตัว normal โอเค ใส่แล้ว อ้าว เออ เปิดอีกตัวหนึ่งเหรอ สปิน ได้น้ำยาอะไรไม่รู้มาหนึ่งขวด โอเค โอเค เราก็ฝึกก่อน ฝึกให้เรามีบวกเยอะๆ ต้องใช้ทั้งหมด สามสิบห้า วินในการปลดล็อกด่านต่อไป เอ๊ะ เหมือนตรงนั้นมันจะมีของอะไรแจกหรือเปล่าทุกคน ต้องไลค์กับจอห์นกรุ๊ปถึงจะได้ ตอนนี้เราก็ training ไปก่อน ดูซิว่าเราจะได้กี่ win ทำไมมันเดินช้าจังทุกคน ทำไมมันถึงจะเร็วขึ้น โอเค ใกล้ครบ สามสิบห้า win แล้วทุกคนอีกนิดเดียว สามสิบห้า win เราจะปลดล็อกไปด่านต่อไปก่อนนะ โอเค ครบแล้วทุกคน อ่า โอเค ปลดล็อกด่านต่อไป อันนี้เดี๋ยวค่อยซื้อ โอเค ปลดล็อกด่านต่อไปแล้ว ทำไงต่อ อันนี้ต้องใช้ สิบ win ในการซื้อ อันนี้ก็คือราคา limited สัตว์เลี้ยง โอ พี แล้วก็ที่ฝึกอันใหม่ ดูซิ ฝึกอันนี้จะบวกเยอะขึ้น เราจะลองไป เราจะลองดูว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ win นะครับ ทุกคนว่าเราจะถึงไหม แล้วเราก็จะปลดล็อกไปโซนต่อไป อันนี้มี login เอาของด้วยเหรอ โอเค เอาห้า win โอ้ ถ้า login ครบสามร้อยวันได้สัตว์เลี้ยง ไหนทุกคนเอาสักห้าร้อย แล้วเราจะไป อ่า rebirth ยังไง rebirth ก็คือ ใช้ แปดร้อย win โอเค รู้สึกว่าเร็วขึ้นมานิดนึงหรือเปล่า เพราะว่า speed เราน่าจะยังน้อยอยู่ทุกคน เราเลยวิ่งได้เท่านี้ เดี๋ยวจะดูเจ็ดร้อยห้าสิบ win นะเดี๋ยวเราจะปลดล็อกไปที่โซนต่อไป แต่ว่าเราต้อง train เพิ่มนิดนึงนะรู้สึกว่ามันยังน้อยไปอยู่ train เพิ่ม โอเคทุกคนเรากลับมาแล้วเราวิ่งเร็วขึ้น โอเคเราจะวิ่งไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วนะ เราก็จะไปที่ map ต่อไปเลย map นี้ เอ่อ ลู่วิ่งเลเวลสาม เราลืมเปิดไข่เลยทุกคนเดี๋ยวเราลองเปิดอันนี้สักอันหนึ่งนะ เปิดหนึ่งอัน โอเคใส่แล้วมันบวกอะไร บวกสี่ win แล้วก็ สามจุดสี่ boost เราใส่ไปเลย ใส่ได้สามตัวใช่ปะ โอเคอ่าอันนี้เราก็ train ไปก่อน เดี๋ยวเราจะเปิดไข่ก่อนสามฟองทุกคน เดี๋ยวเราไปเปิดไข่ก่อนสามฟอง โอเคเท่านี้แหละเราก็ไปเปิดไข่ก่อน เปิดไข่เปิดไข่เปิดไข่ ได้ normal อีกแล้ว ฟอง ได้ normal อีก อ่าอีกได้อีกฟองปะ normal ทำไมมันมีแต่ normal หรอ อืมขอเลื่อนดูด้านบนหน่อย โอเคมีแต่ normal <laughs> โอเคเดี๋ยวเราใส่อ่ะเปิดได้อีกฟอง อันนี้ก็ normal ฝึกก่อน เดี๋ยวเราจะไปเอา win อีก map ต่อไปใช้เท่าไหร่ ใช้แปดพัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้ประมาณหนึ่งละเดี๋ยวเราจะไปวิ่งดูเราได้ประมาณห้าหมื่นห้าพัน โอ้ไปเร็วเชียว เมื่อกี้ต้องการแปดพันเนาะ น่าจะแป๊บเดียวน่าจะถึงแปดพันนะทุกคน โอเคครบแปดพันแล้วนะครับ ปลดล็อกโซนต่อไปได้เลย ปึ๊บ มันยังมีอีกหลายโซนเลยนะครับโซนนี้ สองหมื่นห้าพัน ผมว่าน่าจะใช้เวลาอีกสักพักเลย ตอนนี้ผมไปแค่โซนนี้ก่อน โอ้ต้องเปิดสัตว์เลี้ยงก่อนสิ สัตว์เลี้ยงนี่เปิดกี่บาท หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอเคเปิดได้ฟองหนึ่ง ได้ normal มา normal ทำไมมีแต่ normal ไม่คิดจะได้แรเลยเหรอ มีน้ำเดียวเหรอมี coffee ไหม ได้แต่เลมอน อ่าได้ coffee แล้ว กริป โอเค ก็ได้เยอะอยู่ ไหนเราใส่ดู โอเค เราใส่เกฟ โอเคทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวเรา เราจะฝึกก่อนแล้วเราค่อยไปวิ่ง เราจะฝึกดูว่ามันจะได้ไปที่ประมาณไหนให้มันวิ่งเร็วแล้วก็ได้วินเยอะขึ้น โอเคนะครับ ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็ลองดูซิว่าเราจะวิ่งไปได้ขี่โรลเลอร์สเก็ตไปได้ไกลเท่าไหร่ ขึ้นเร็วมากเลยนะครับ รอดูว่ามันจะขึ้นไปสุดที่เท่าไหร่โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เราได้ สองหมื่นห้าพัน win แล้วนะครับ เราจะมาเปิดโซนถัดไปนะครับ โอเค โซนนี้ไข่ใช้เท่าไหร่ ไข่ใช้สามร้อยห้าสิบ โซนถัดไปต้องมีห้า win นะครับ ถึงจะเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นต้อง rebirth แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ห้า win สิ ห้า rebirth นะครับ แปลว่าเราจำเป็นต้องมีการ rebirth แล้วนะครับ โอเค วิ่งไปก่อน วิ่ง วิ่งเปิด อันนี้ขอวิ่งเปิดไข่ก่อนนะครับ เก็บสักประมาณสัก ห้าพัน win ละกันนะครับ จะไปเก็บไข่ก่อนอ่ะ สี่พัน ก็ได้ครับ ไปเปิดไข่ก่อนโอเค เราใส่เพชรก่อนนะครับ ถอดออกให้หมด โอเค ได้แล้ว แล้วก็ rebirth rebirth นี่คือทุกอย่างหายไหม win จะหายไหมทุกคน อ๋อ auto rebirth ไม่ได้ เพราะว่าต้องซื้อ อ๋อ ไม่ ไม่หาย โอเค งั้นเราก็ เรา เราจะ rebirth ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเรา อ๋อ แต่ว่า อ่า วิ่ง วิ่งจะหายใช่ไหม โอเค งั้นเราก็ งั้นเราก็ฝึกใหม่ งั้นยังไงคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวถ้าผม rebirth แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปต่อนะครับ บาย